สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะอ้าวมาเริ่มกันเลยครับค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ 6:30 ฟุตบอลลีกา2ของเยอรมันอันดับ17เวเฮนเวสต์บาเดนเปิดบ้านพบรองจ่าฝูงสตุตการ์ดนะครับ เวเฮน5เกมก่อนเบรกไปเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนสตุตการ์ดชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับเกมแรกในลีกที่เจอกันเนี่ยเป็นเวเฮนบุกชนะสตุตการ์ดที่บ้านได้2-1นะครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองนะเวเฮนมีนิคลัสแดมครับแม็กซ์ดิกเกนและมานูชาฟเลอร์นะครับส่วนสตุตการ์ดครับมาเยือนวันนี้ใช้นัทธาเนลเฟลิปครับวาตารุเอนโดและศูนย์หน้าตัวเก่ามาริโอโกเมสนะครับคู่นี้สตุตการ์ดบุกมาบังคับชนะสกอร์อะไรก็ได้นะครับ1สกอร์นี่ยิ้มแย้ม 50% ชนะมากกว่านั้นยิ้มแย้ม 100% ซึ่งจะดำดูแล้วโอกาส3แต้มเป็นของทีมเยือนชัดเจนนะครับ1ประตูก็น่าจะพอมีลุ้นสกอร์ขาดเพื่อเฮลั่นๆกันแล้วกันครับมองไปที่สตุตการ์ดครับ1ทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเบลารุสนะครับอันดับ16บ๊วยอย่างเบลชีน่าครับเปิดบ้านพบอันดับ10วิเทปส์นะครับเบลชีน่า5เกมนี้ไม่ชนะเลยนะล่าสุดนะครับเสมอ2แพ้3ส่วนวิเทปชนะ1เสมอ2แพ้2แถม head to head ก็ดีกว่าเบลชีน่าเจ้าถิ่นชัดเจนครับ5นัดหลังสุดที่พบกันวิเทปชนะ3เสมอ2ไม่เคยแพ้เบลชีน่าเลยนะครับ ตัวผู้เล่นครับเบลชีน่าวันนี้ใช้คอนสแตนตินคูชินสกี้ครับมิคิลปาชิลอฟและเลโอนิดโคเวลนะครับส่วนทีมเยือนครับวิเทสวันนี้มีพาเวลนาซาเรนโกอัตเซมกูเรนโกและเดียโก้คาเรโอกาตัวรุกบราซิเลียนนะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำเอียงมาทางทีมเยือนชัดเจนนะครับเบลชีน่าไม่มีอะไรเลยเล่นในบ้านนอกบ้านเหมือนกันห่วยแตกนะครับเพราะวันนี้บุกไปเนี่ยวิเทปไม่น่าถึงแพ้มีมุมชนะกับมุมเสมอออกมาเพราะนั้นเต็มที่ก็ลุ้นเชียร์ฟรีมองทีมเยือนครับวิเทปส์ครับ ปิดท้าย2ทุ่มครึ่งครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับอันดับ10 FC โคโลนพบ15อย่างไมล์05นะครับโคโลน5เกมก่อนโควิดเบรกเนี่ยชนะ3แพ้2ครับส่วนไมล์ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ Head to Head สูสีนะไมล์ชนะ2เสมอ2และแพ้โคโลนไป1เกมนะครับตัวผู้เล่นกันเลยโคโลนวันนี้ใช้โทนี่ไลสเนอร์ครับโยนัสเฮกเตอร์และจอห์นคอร์โดบานะครับส่วนไมล์ครับมีเจฟฟรีย์บูมาครับแดนนี่ลัตซ่าและโรบินเควซันนะครับคู่นี้โคโลนบังคับชนะเล่นในบ้านตัวเองนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งดูแล้วพวกเขาดีกว่าชัดเจนนะฮะโอกาสเบียด1ประตูมีสูงเลยนะเพราะนั้นมองเจ้าถิ่นนะครับ FC โคโลนครับสรุป3ทีมจะได้ความเป้าคือวันอาทิตย์นะครับสตุตการ์ดวิเทปส์และ FC โคโลนนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นหน้าจอก็แอดไปได้เลยนะวันนี้จะทำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ